หมดแล้วจะหมดแล้วโดดไหมต้องโดดแล้วแหละจะหมดแล้วต้องโดดแล้วแหละโอ้โหโดดไปมากที่สุดก็ขอบอกไปเลยว่าเป็นสุดมานี่โอ้โหสวยงามโอเคครับผมตอนนี้ผมก็ได้เข้าเกมมาแล้วนะครับผมก็อยู่กับวัวทองนั่นเองครับผมตอนนี้เป็นเวลาสองทุ่มยี่สิบเก้านาทีนะครับผมก็ทำไมถึงมาสองทุ่มเพราะว่าเออผมเล่นไปเมื่อตอนประมาณบ่ายสองเนาะวันนี้ก็เดี๋ยวผมจะเล่นเนี่ยสองทุ่มนะครับผมเพราะว่าสูตรนะครับผมมันไม่ค่อยมันไม่ลงเลยนะวันนี้มันไม่ลงเลยมันอยู่ที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยใครที่เล่นอยู่วันนี้ก็แนะนำให้เล่นอยู่นะโอ้ยผมน่าจะลงคลิปช้ากว่าที่ผมอัดนะครับผมก็ไม่เป็นไรถือว่าบอกแล้วกัน <laughs> แล้วผมก็อยู่ที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะมันขึ้นมาด้วยนะครับผมก็ทุนหนึ่งร้อยเหมือนเดิมนะเล่นสูตรเดิมเลยคือสูตรไต่ทุนนั่นเองโอเคสูตรไต่ทุนมันก็จะมี step อยู่ที่หนึ่งร้อย สองร้อย ห้าร้อย หนึ่งพัน สองพัน ห้าพัน และ หนึ่งหมื่น นะครับผมเดี๋ยวผมจะอธิบายตอนผมเล่นเลยแล้วกันนะครับผมเนื่องด้วยเวลาที่ผมเล่นมันน้อยเนาะโอเคเริ่มต้นที่สี่บาทนะผมสำหรับทุนหนึ่งร้อยบาทนะครับผมก็ลดกดเรื่อยๆเลยก็อย่างที่บอกนะผมสูตรนี้มันจะแตกอยู่ที่ หนึ่งถึงสอง ครั้งนะครับผมมันก็จะไปโอ้โหสวยงามโอ้โหทองมาสองเส้นกากบาทเยโต้อุ้ยยังสวยอะมายังไงครับเนี่ยเอาดิโอ้โหร้อยหกสิบบาทไปขั้นถัดไปได้เลยไหมอะโอเคน่าจะไป step ถัดไปได้เลยนะผมโอเคขอเพิ่มเป็นสิบสองบาทแล้วกันนะครับผมเพิ่มเป็นสิบสองบาทแล้วก็จะไปเรื่อยๆเลย <laughs> โอเคสวยมากเลยอะแตกเร็วแตกเร็วจัดเลยอะเร็วมากอะเออเร็วจัดเลยอะโอเคถือว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แตกต่างจาก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อตอนบ่ายสองอยู่นะต่างกันพอสมควรนะรู้สึกว่ามันแตกเร็วกว่านะโอเคเดี๋ยวผมอธิบายสูตรให้สำหรับคนที่มาดูใหม่ก่อนแล้วกันแล้วผมที่ผมเริ่มเนี่ยผมจะเป็นสูตร สี่เปอร์เซ็นต์ เนาะเริ่มจากหนึ่งร้อยบาทผมจะเล่นที่สี่บาทจากนั้นผมจะเล่นไปถึงสองร้อยบาทผมจะเล่นอยู่ที่สิบสองบาทจากนั้นผมจะเล่นไปถึงห้าร้อยบาทผมจะเล่นอยู่ที่ยี่สิบไปถึง หนึ่งพัน ผมจะเล่นอยู่ที่สี่สิบไปถึง สองพัน ผมจะเล่นอยู่ที่อ่าแปดสิบแล้วก็ไปถึง ห้าพัน ผมจะเล่นอยู่ที่สองร้อยแล้วถ้าไปถึงหมื่นผมจะเล่นอยู่สี่ร้อยผมจะเล่นอยู่ที่ประมาณนี้นะครับผมโอ้โหก็โอกาสแตกเนี่ยอยู่ที่ประมาณคำว่า big win นะผม หนึ่งถึงสอง ครั้งแค่แบบมีคำว่า big win ขึ้นมา หนึ่งถึงสอง ครั้งเราจะไป step ถัดไปได้แต่ผมเมื่อกี้แค่หนึ่งครั้งเราไป step ถึงสองร้อยได้แล้วและตอนนี้ก็จะหมดแล้วจะหมดแล้วโดดไหมต้องโดดแล้วแหละจะหมดแล้วต้องโดดแล้วแหละโอ้โหโดดไปดิโอเคอย่างนี้ต้องเข้าเพราะว่าเราจะตายแล้วผมต้องเข้าเท่านั้นต้องเต็มล็อกเท่านั้นนะต้องเต็มล็อกเท่านั้นนะครับผมถ้าอ่างเปาจะดีมากเลยถ้าอ่างเปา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 ร้อยยี่สิบคูณสิบครับผมเย็ดเค เย็ดเคโอ้โหกระโดดเลยดิ กระโดดครับผมไม่ต้องเล่นอ่าไม้ห้าร้อยครับผมไปไม้พันเลยครับผมเพราะว่าแตกมาเท่าไหร่วะประมาณพันสองเนาะสิบคูณพันเอ้ยสิบคูณร้อยยี่สิบก็ประมาณพันสองนะครับผมเย็ดเค เอาเรื่องอยู่นะ โอ้โหเอาเรื่องอยู่นะโอเคพันสอง ก็มาดิก็มาดิครับโอ้โหก็งั้นแหละครับเพื่อนโอ้โหก็ชิวๆอะครับน้องๆ <laughs> โอเคโอเคไปต่อโอ้เล่นอยู่ที่สี่สิบเลยนะผมรัดนะผมรัดมันสี่สิบเลยปกติเนี่ยมันจะแตะมันจะต้องเล่นไม้ห้าร้อยก่อนนะครับผมมันจะถึงอยู่ที่ประมาณห้าร้อย หกร้อย เจ็ดร้อยเนี่ยแต่ว่าเราต้องเล่นไม้ห้าร้อยไม้ห้าร้อยก็คือยี่สิบบาทก็ step ที่ผมแนะนำเลยสำหรับคนทั่วไปหรือว่าคนไม่ค่อยมีตังค์ยังไงผมก็อยากเชียร์ให้เล่นประมาณไม้เริ่มที่ห้าร้อยนะผมว่าเริ่มที่ห้าร้อยเนี่ยคุ้มสุดแล้วก็โอเคที่สุดหรือว่าถ้าอยากได้กำไรจริงๆผมแนะนำเป็นไม้ละ สองพัน อันนี้ต้องมีทุนนิดนึงแต่ว่าผมว่าไม้ละ สองพัน เนี่ยโอกาสเข้าเยอะที่สุดนะครับผมก็ประมาณนี้ผมแนะนำประมาณนี้แล้วกันมันเป็นแนวคิดของผมแล้วก็อ่ามันถูกไม่ถูกก็ไม่รู้เนาะเพราะว่าแต่ว่าผมก็เล่นมาพอสมควรแหละผมก็น่าจะเป็นคนที่พูดได้พอสมควรนะว่าใครหลายๆคนก็ติดตามผมมานานแล้วผมก็เป็นหนึ่งในคนที่เล่นเก่งไหมผมว่าผมเล่นได้ผมว่าถือว่าผมเก่งแล้วผมว่าผมเก่งแล้วโดดอีกแล้วเยโต้ เอาดิโอ้โหโดดเป็นเล่นเลยอ่ะโดดเอาโดดเอาเลยอ่ะครับท่าน โดดเก่งมากวันนี้โดดเก่งมาก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมก็กลับสองทุ่มครึ่งละโอเค ได้อยู่นะ ได้อยู่นะมาอ่ะอ่างเปาอีกไหมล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 ่ะโอ้โหอ่างเปาอีกแล้วเยโดสี่ร้อยคูณสิบเยโดอ่างเปา อ่างเปามาอีกแล้วเต็มปอกเยโด สี่ร้อยคูณสิบก็สี่พันไปดีโอ้โหเยโดรอบนี้วิ่งมัน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แม่งต่างจริงว่ะ เออแม่งต่างจริงใครเพื่อนๆลองย้อนไปดูคลิปล่าสุดของผมนะเพราะว่าผมน่าจะลง คนละวันนะลองไปดูคลิปล่าสุดของผมนะเพราะว่ามันน่าจะเป็นประมาณบ่ายสองของผมวันเดียวกันวันเดียวกันเอ่ออันนั้นก็ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าอันเนี้ย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง ห้าเปอร์เซ็นต์ แม่งต่างกันโอเคก็เพิ่มเป็นสองร้อยเลยนะผมเพราะว่ามัน ห้าพัน แล้ว สองร้อยเลยก็อาจจะเสียวๆแล้วเริ่มเสียวแล้วใครเล่นก็ผมก็จะเข้าใจความรู้สึกคำว่าเสียวไหมมันจะสั่นๆเวลากดมันจะเสียวๆเพราะว่ามันเป็นเป็นมันเป็นเงินอะเออเห็นอย่างนี้มันเป็นตัวเลขแล้วอาจจะกดกดกดไปแต่มันก็เยอะอยู่นะแล้วอย่าเยอะอยู่นะทองสองเส้นนี้เยอะอยู่นะทองสองเส้น โอ้โหมาอีกสี่พันโอ้โหไม้สี่ร้อยต้องมาครับผมจังหวะนี้แตกดีขนาดนี้มีโอกาสผมถ้าผม ผมมีโอกาสเล่นไม้แปดร้อยนะโอเคขอไม้สี่ร้อยให้รอดก่อนแล้วกัน ไม้สี่ร้อยจัดไปเยดโด <laughs> ไม้สี่ร้อยจะรอดไหมเนาะ จะรอดไหมนะจะเป็นยังไงไหมนะ <laughs> โอเคขอขอ big win คำหนึ่งให้อุ่นใจก่อนมาขอ big win คำหนึ่งให้อุ่นใจไหมล่ะโอ้ โอ้โหเยโดแต่โคตรดีไอ้เหี้ยเข้าเข้า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แม่งเข้าโคตรดีโอ้โห หมื่นหกร้อย หมื่นหกร้อยเลยเย็ดเค เอาเรื่องว่ะโอ้โหหมื่นแปดไปต่อ <laughs> ไม่หยุดนะเพราะว่ารู้สึกว่าเข้าดีมากขอไปต่อ เดี๋ยวดูทรงขอดูทรงก่อนนะว่าถ้ามันเริ่มไม่เข้าผมหยุดเลยนะเพราะว่าจริงๆผมเล่นวันหนึ่งผมเล่นประมาณนี้อยู่แล้วนะ ผมเล่นแค่เท่านี้อยู่แล้วนะครับผมสวยมาอีก สี่พันนี่ สองหมื่นแล้ว ว่าไม้แปดร้อยดีไหมไม้แปดร้อยสักไม้ได้ไหมแล้วก็ไปเลยก็ขอไม้สี่ร้อยก่อนแล้วกันเนาะ ถ้ายังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยเดี๋ยวผมจะมาให้แนวคิดดีๆแนวคิดหรือว่าสูตรดีๆในการมาเล่นอะไรพวกนี้ให้ได้กำไรแล้วกันเนาะก็ใครหลายคนก็ทำตามผมแล้วได้กำไรเดี๋ยวผมจะมาจัดอันดับสูตรนะครับผมว่าสูตรไหนที่ผมเล่นแล้วเนี่ยได้ จริงๆผมจัดไปแล้วนะเออผมจัดไปแล้วลองกลับไปดูแล้วกัน นะครับผมก็จะเป็นอันดับสูตรที่ผมเล่นแล้วผมได้กำไรมากที่สุดก็ขอบอกไปเลยว่าเป็นสูตรมาดิโอ้โหสวยงามสูตรนับวายน่ะได้ ประสบผลความสำเร็จที่สุดแล้วโอ้โหเท่าไหร่วะ เท่าไหร่วะโอเคหมื่นสองเอาไงดีวะ เอาไงดีอะ เพิ่มไหมวะมันมันก็ มันไม่มันมันก็มันไม่มันยังไม่ชัวร์ขอไม้ไม้สี่ร้อยนี่แหละพอแล้วมั้ง ขออีกสักไม้หนึ่งไป ไม้สองไม้ไปแตกดีๆสักไม้สองไม้ไป โอเคไป <laughs> ไปเลยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยเนาะนิดหนึ่งนิดหนึ่งฝากไว้นิดหนึ่งสำหรับใครที่อยากได้สูตรที่ผมพูดไปต้นคลิปนะแค่ผมก็อยู่ใต้คอมเมนต์เลยนะครับผมอยู่ในคอมเมนต์ทุกอย่างอยู่ในคอมเมนต์หมดแล้วนะครับผม <laughs> ก็หลายๆคนก็ตามหานะอันนี้ก็ยากอยู่แต่ว่ามันก็จะเป็นของเฉพาะตัวนะบอกไว้ก่อนของเฉพาะแต่ละอันเนี่ยมันจะมีอย่างตัวเล่นตัวเนี้ยก็ต้องใช้ของตัวนี้ตัวนี้ก็ต้องคู่กับตัวนี้อะไรเงี้ยอย่างของผมจะอยู่ใต้คอมเมนต์เนาะต้องเล่นกับตัวที่ผมเล่นด้วยนะผมทิ้งไว้ทุกอย่างหมดแล้วแหละก็เอาไว้ควบคู่กันก็ลองไปดูๆกันแล้วกันว่ามันยังไงนะผมดูว่ามันวันหนึ่งมันมาไม่บ่อยนะที่ผมเล่นมันมาประมาณ หนึ่งถึงสาม รอบนะแต่ละเกมนะก็ไม่ค่อยไว้ใจเกมอื่นสักเท่าไหร่ผมก็ชอบเล่นแต่วัวนี่แหละช่วงนี้ก็โลมาเดี๋ยวอาจจะกลับไปเล่นเนาะใครอยากให้ผมกลับไปเล่นโลมาก็ลองคอมเมนต์มานิดนึงนะครับผมผมจะได้ไปเล่นโลมาให้แต่ว่าโลมาก็ โอกาสได้ก็เท่าๆกันโอกาสได้น้อยกว่าด้วยแต่ว่า ความมั่นคงมันมีมากกว่าเท่านั้นเองก็มันก็จะเป็นความแตกต่างกันระหว่างเกมพวกนี้อย่างวัวทองเนี่ยถ้ามันไม่ได้มันไม่ได้เลยนะผมต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าเวลามันไม่แจกมันก็ไม่แจกเลยนะมันก็หมดไวนะครับผมอย่างโลมาเนี่ยมันไม่แจกมันก็ยังพอแบบประคองได้นะครับผมมันก็ขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงอ่ะมันเป็นขึ้นขึ้นลงลงอ่ะเคยฟังเพลงไหมอ่ะโอ้โหไปถึงนั่นโอเคก็ไม่มีแววแล้วอ่ะรู้สึกว่าไม่มีแววแล้วผมขอ หยุดเลยแล้วกันเดี๋ยวขออีกสักไม้หนึ่งขอคำว่า big win ไม้หนึ่งผมไปเลยรู้สึกว่าไม่ค่อยเข้าแล้วนะ น่าจะหมดเวลาสูตรมันแล้วนะครับผมขอแค่คำว่า big win อีกสักไม้หนึ่งผมไปเลย คำว่า big win ไม้เดียวผมไปเลยนะครับผมรางวัลก้อนโต big win อันเดียวกันนะครับผมก็ขออันเดียว ไปเลยโอ้โหแม่งนานแล้วด้วยไม่ได้มานานแล้วอ่ะไม่ได้มาสักพักหนึ่งแล้วไม่ได้มาสักพักหนึ่งแล้วไม่ได้มาสักพักโดดไปดิยโด เอาเรื่องโอเคขอหน่อยขอมาแตกไปเลยถ้าแตกไปเลย ถ้าแตกไปเลยนะ ถ้าแตกผมไปเลยนะโอ้โหถุงเงินถุงเงินไหมถุงเงินไหมถุงเงินอือถ้าถุงเงินนี่เยอะมากครับผมถ้าถุงเงินได้เยอะมากแต่ถ้าประทัดก็นิดเดียวแต่ก็เอาจังหวะนี้เอาหมด <laughs> จังหวะนี้อะไรเต็มช่องเอาหมดครับผมเอาหมดถ้าสดชื่นเยดโดขอส้มเลยอ่ะขอส้มมาถ้าส้มมาก็เอาไม่มีไรโอ้โหแม่งนานเกินไปแล้ว ขอตัวอือว่าอังเปามาว่ะอังเปาต้องมาแล้วแหละจังหวะนี้มันนานแล้วอังเปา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 โอ้โหสิบคูณสี่พัน สิบคูณสี่พันโอ้โหสี่หมื่นเยดโดสี่หมื่นโอ้โห โอเคพอเลยนะผมไม่เล่นต่อแล้วนะโอเคถือว่า ประสบความสำเร็จเพราะว่าระยะเวลาสูตรน่าจะหมดแล้วนะครับผมก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะวันนี้ก็ได้มาอยู่ที่โอ้โหหกหมื่นเลยเหรอ เยโด หกหมื่นเลยครับท่าน เอาเรื่องอยู่นะเมื่อเมื่อบ่ายผมได้เท่าไหร่วะได้เยอะอยู่นะโอเคก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะก็ได้มา หกหมื่น เดี๋ยวผมจะมีข้อเรียนรู้ดีๆสาระดีๆมาอย่างนี้ตลอดก็ฝากติดตามกันด้วยแล้วกันเนาะโอเคก็สำหรับวันนี้ก็ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับแล้วเจอกันครับผม